โอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ บ้านหนองยางตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาเบิง การลงปลานะครับ พี่น้องครับหว่านแหลงปลาครับ โอ้ยคนหลายแห่งครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ทั้งพี่ก็เป็นสะดุ้งนะครับ อ๋อปลาตองไงบ่ครับได้แล้วบ่ โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวสิไปเบิ่งครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งเด้อ พี่น้องครับมาเบิ่งเด้อผู้นี้เพิ่นหมานปลาตองใหญ่ครับพี่น้องครับ ยกข้าวเดียวก็ได้เลยบ่ครับปลาตองใหญ่นี่ โอ้ยพี่น้องครับโอ้ย โอ้ยใหญ่แห้งครับพี่น้องครับเบิ่ง อือหือ ใหญ่ครับอีหลีตัวนี้ ปลาตองครับพี่น้องครับ ปลาดบักใหญ่เลยพี่น้องใหญ่แห้งตัวนี้ อืมคือสิได้อยู่หรอกครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ยพี่น้องครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศของการลงป่านะครับ บ้านหนองยางนะครับ พี่น้องครับบ้านหนองยางตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ละผู้นี้ละครับเพิ่นมันหมานนี่ครับเซียนมาจากทางไหนเนาะครับเดี๋ยวปลาตองไงนี่ โอ้เซียนมาจากอำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานีหมานแห้งพี่น้องเมืองตัวใหญ่ครับ ประมาณนาสิ ผมผมว่ามันสิได้อยู่หกโลพุ่นได้นี่หกเจ็ดโลพุ่นได้นี่ ใหญ่แห้งอีหลี ฮะ นั่น อืมใหญ่แห้งอีหลี พี่น้องครับพูนโอ้ย เป็นบรรยากาศของการลงปลาที่คึกคักมากนะครับมื้อนี้บัตรเท่าใดก็ครับมื้อนี้ สองร้อยหมดเลยบ่ อ๋อคือฟังกลางๆนี่สามบ่ครับฟังนี่สองเนาะสามร้อยสองร้อยนะครับพี่น้องครับ หนองยาง บ้านหนองยางตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับโอ้ยบรรยากาศคึกคักแห้งครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อ่ะให้เบิ่งบรรยากาศเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้หมานปลาตองเลยล่ะครับพี่น้องครับตัวปลาตองบักใหญ่ครับน่าสิได้อยู่ดอกประมาณหกกิโลครับตัวนี้
เสียงร้อง ขบวนถึงการเจ้าจะดองเห็นแต่น้องเขา